กินข้าวปะ หิวข้าวปะพี่ภู ครับผม ก็สวัสดีครับด้วยนะครับผมทุกคนวันนี้อยู่กับผมโตบ้านเพื่อน อี พี สามนะครับผมวันนี้ครับ ข้างบนเขาหิวกันผมเลยจัดเมนูพิเศษให้ครับกับเมนูนี้ชื่อว่าแกงเขียวหวาน หวานหน่อยหนึ่งไปเอาเริ่มทำเลยครับอุปกรณ์ก็จะมีว่า พริกแกงเขียวหวานกะทิกล่องไม่รู้อะมะเขือเปราะแล้วก็ อันนี้เรามีเครื่องเน้นๆก็คือมีเครื่องในมีที่บ้านเขาไม่ค่อยกินตีนไก่นะครับเน้นกินตีนคนแต่เขาไม่ชอบกินตีนไก่ก็เลยซื้อน่องไก่มาแทนแล้วก็ นี่ เลือด ตอนนี้นะครับเราก็ล้างมะเขือก่อนเพื่อความสะอาด นะครับทุกคน ล้างผักให้เรียบร้อย ปลอดสารพิษ ใส่ไปก่อนเยอะพักกิริ้ว ห้าสองหน่อยนะทุกคนสกปรกสกปรกสกปรก ถ้ากูทำนะขอโทษแล้วกัน กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป เอาผักแช่ไว้ก่อนแล้วกันนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา ล้างเครื่องในไก่แล้วก็เลือดกันดีกว่านะครับทุกคน เฮ้ยพริกด้วยดีกว่าเออพริก ปึ้ง เยี่ย แย่แล้วกันเพราะอันนี้เดี๋ยวมันคาว อันนี้ก็เป็นน่องไก่ นะฮะ ท่านผู้ชมเอ๊ะผักแช่เรียบร้อยก็เอาขึ้นเลยละ นี่นะฮะท่านผู้ชม ล้างน้องไก่แช่ไว้ก่อน หนึ่งน้ำพันห้า หยอกเปิดพันทิปมานะครับไม่ได้ไม่ได้รู้อะไรนะครับแต่คิดมากน้ำที่สองเพิ่มห้าร้อยหยอกอ่านพันทิปมาเหมือนกันครับ
น้ำบ้านนี้แพงนะไอ้เหี้ย
แล้วก็เตรียมหม้อ
A few moments later.
มาครับเสร็จแล้วก็เตรียมหม้อไว้ วางก่อนเดี๋ยวเรามาหั่นอ่าสะอาดนิดนึงพอดี เพื่อนๆเอา
ยำบ่อย
อ๋อยำมาม่าพวกนี้นะครับอย่าไปซีเรียส
ยำเนื้อ
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ด้านนี้ว่าสะอาดแล้วทิ้งมาอีกด้านครับ อันนี้ <laughs> ดูหั่นเหี้ยอะไรกันเนี่ยดูดิ เยอะจัดมาอย่าไปซีเรียสกินได้กินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป เข้าได้นะครับเขียง <laughs> เขียงเข้าได้นะครับ
A few moments later.
เอาขึ้น
เดี๋ยวมันก็จะเป็นฟอง ถูกไหม
เป็นฟองขึ้นมานิดนึง
เป็นไง ว่า
แล้วก็เอาที่เหลือไปใส่น้ำร้อน
เหลือใส่น้ำร้อน
หมดก่อน
สาจ๋า เอาไม่มีไม่มีปันนี้ไม่มี ดูหนักดูมากไป
พอให้เข้ากับกะทิที่ใส่ไป
อุ้ยหอมอ่ะ
ไม่ลองเลย
ผมกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ พี่พี่ครับฝากกด น้ำหน่อย น้ำน้ำร้อนนะ
เยอะไหม
พี่ทิชาใช่ไหม
นะคะ
อืมคือ แกล้งทำไม่เป็นนะครับจริงๆเราทำเป็น
ทำได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ พูดเล่นพูดเล่น ไม่รู้อีท่าไหนซื้อขนมจีนนะครับ ก็ เป็นแค่นี้ มาก็ใส่พริกแกงนะครับทุกคน อืมหอมว่ะ อ้าว อ้าว พริกแกงแค่นี้ก็พอแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใส่เยอะไปเนี่ยมันจะเข้มข้นมากเกินไปผมแนะนำนะครับ ไม่มีใครบอกนะจริงๆ ทำไปอยู่แล้วจริงๆแล้ว ใส่ไปครึ่งถุงนะฮะ ยังไง แล้วก็ใส่น้ำหน่อยนึง เพราะเราทำหม้อใหญ่นิดนึงนะ เอ๊ คนไปก่อน เพิ่มความแรงให้กับมัน ที่จะรอดปะวะรอดแหละ แล้วต่อนะฮะคิดราคาก่อนตอนนี้เรา กินได้ตั้งเจ็ดแปดคนอันนี้เท่าไหร่วะ เจ็ดสิบบาทห้าสิบบาท ยี่สิบบาท อันนี้สิบ ยี่สิบบาท อันนี้ สี่สิบบาท ขนมจีนอีกประมาณเจ็ดสิบห้าบาทหมดละ เฮ้ยคุ้มนะผมว่าคุ้มนะถ้าเอาไปทำกินที่บ้านกินหลายคนกินได้หลายวันถ้ากินคนเดียวกินได้หลายวันเก็บแช่ไว้ตู้เย็นอ่ะ แต่อย่าทำเยอะนะเพราะว่าพวกกะทิอะกะทิมัน น่าจะบูดเสียง่ายอะไรอย่างเงี้ยต้องเก็บไว้ดีๆรักษาดี ไป เสร็จแล้วก็ตามด้วย ขออนุญาตใช้มือนะครับ ในที่สุดก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน นะครับ แกงเขียวหวาน หวานน้อยนึง ตั้งชื่อให้แล้ว ก็เดี๋ยวรอเขาข้างบนทำงานกันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับไปดูกันเลยตอนนี้เป็นไงครับอร่อยไหมครับพี่ตัวทาโร่
ไม่ ไม่อร่อย
โอเคครับ พี่ยูอร่อยไหมครับ
Very good ครับ very good
ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยเลยดูตักเลย
เฮียอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับกับขนมจีนแกงเขียวหวานนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าอยากให้ทำอะไรให้คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ